Facebook ของพระมหาไพวัลย์กันบ้างนะคะ
น้ำท่วม ชาวบ้านลำบากเดือดร้อน
นี่เมื่อคืนที่ผ่านมาท่านก็พูดเรื่องของการสวดมนต์ไล่พายุด้วยนะคะ
นะฮะพระท่านทำอะไรได้ท่านก็ต้องทำ นะฮะท่านก็ไม่ได้ทำตลอดหรอก
พศว่ายังไงบ้างบอกจริงๆแล้วเนี่ย
นะฮะเมื่อมันถึงคราว
ไม่มีบทสวดบทไหนไล่พายุได้หรอก
เกิดเพศภัย นะฮะอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอะไรอุทกภัย
และล่าสุดหลวงพ่อที่สวดมนต์กันทุกวันก็ยังต้องพายเรือออกจากวัดเลยเพราะว่าถูกน้ำท่วมโบสถ์
นะฮะเกิดอุทกภัยขึ้นมาพระท่านก็ต้องช่วย นะฮะจะให้พระนิ่งดูดายได้อย่างไร
ท่านย้ำมานะคะบอกว่าการสวดมนต์ภาวนาไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติได้
นะฮะเมื่อญาติโยมกำลังจะจมน้ำตายพระก็ต้องช่วย
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
นะฮะมีบทสวดมนต์บทไหนไล่พายุได้บ้าง ไล่พายุไม่ได้ไล่อย่างอื่นได้ไหม สภาพ มันจะไปสวดมนต์ยังไงวัดยังน้ำท่วม วัดยังน้ำท่วมสภาพ นะฮะหลวงพ่อยังพายเรือ นะฮะ ล่าสุดหลวงพ่อพายเรือแล้วหนึ่ง น้ำท่วมหลังคาโบสถ์ โอ้ยสภาพวัดยังน้ำท่วมนะฮะเอาอะไรมาสวดมนต์ การภาวนาโดยไม่ลงมือทำไม่มีผลนะฮะ การสวดมนต์ภาวนาโดยที่เราไม่ลงมือทำไม่เกิดผล นะฮะมันไม่ได้ช่วยไปเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้ว นะฮะกฎธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อเรา ร่วมมือร่วมใจกันแต่มาเห็นพระหลายรูปนะฮะที่สุโขทัยพระอาจารย์หลายรูปก็ช่วยโยมก็หวังว่าจะไม่มีใครไปตำหนิท่านอีก นะฮะไม่ใช่กิจของสงฆ์เป็นพระช่วยโยมอีกคนที่พูดนั่งอยู่ในห้องแอร์ คนที่บรรยายนั่งอยู่ในห้องแอร์นะฮะสภาพถ้าไม่อยากให้พระทำงานสาธารณสงเคราะห์ ออกมาจากห้องแอร์แล้วไปช่วยเขา
เนี่ยค่ะโอ้ยจะว่าไปเนี่ยไลฟ์ของพระมหาไพวัลย์นี่ยังมาแรงนะในแต่ละค่ำคืนนี่คนดูกันเยอะมากเลยแล้วคนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะคะอย่าลืมค่ะพระมหาไพวัลย์ฝากกันไว้นะคะว่ากฎธรรมชาติเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือกันแต่การสวดมนต์อาจจะได้สตินะได้สมาธิ
มีบทสวดมนต์บทไหนไล่พายุได้บ้าง ไล่พายุไม่ได้ไล่อย่างอื่นได้ไหม สภาพ มันจะไปสวดมนต์ยังไงวัดยังน้ำท่วม วัดยังน้ำท่วมสภาพ นะฮะหลวงพ่อยังพายเรือ นะฮะ ล่าสุดหลวงพ่อพายเรือแล้วหนึ่ง น้ำท่วมหลังคาโบสถ์ โอ้ยสภาพวัดยังน้ำท่วมนะฮะเอาอะไรมาสวดมนต์ การภาวนาโดยไม่ลงมือทำไม่มีผลนะฮะ การสวดมนต์ภาวนาโดยที่เราไม่ลงมือทำไม่เกิดผล นะฮะมันไม่ได้ช่วยไปเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้ว นะฮะกฎธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อเรา ร่วมมือร่วมใจกันแต่มาเห็นพระหลายรูปนะฮะที่สุโขทัยพระอาจารย์หลายรูปก็ช่วยโยมก็หวังว่าจะไม่มีใครไปตำหนิท่านอีก นะฮะไม่ใช่กิจของสงฆ์เป็นพระช่วยโยมอีกคนที่พูดนั่งอยู่ในห้องแอร์ คนที่บรรยายนั่งอยู่ในห้องแอร์นะฮะสภาพถ้าไม่อยากให้พระทำงานสาธารณสงเคราะห์ ออกมาจากห้องแอร์แล้วไปช่วยเขา
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง